นี่นะคะพี่หนุ่มคิดว่าพี่หนุ่มนี่ จะแบบว่าเตรียมความพร้อมมามากน้อยแค่ไหนคว้าชัยได้ต้องติดติดอันดับแน่นอนใช่ไหม
วันนี้สตาร์ทที่สองครับ ก็คิดว่าก็น่าจะจบได้สวยครับ
จบได้สวยด้วย ขอให้พี่หนุ่มชนะนะคะ เราขอสัมภาษณ์หนุ่มหล่อโอ้โหทำตาหวานพี่อยากจะพาไปสัมภาษณ์ด้านหลังเหลือเกิน <laughs> มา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 หนุ่มทอมของเรานั่นเองนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะโอ้ยแข่งกันมาหลายสนามแล้วอยากสัมภาษณ์ตอนนี้ทอมมีความพร้อมแค่ไหน
ก็ พร้อมมากครับ ยังไงก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันในวันนี้ เพราะผมเชื่อว่านักแข่งทุกคนวันนี้ก็เตรียมตัวมาเต็มร้อยเหมือนกัน
โอ้โหทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยคะ
เสียงธรรมเสียงธรรมชาตินะเนี่ย
นี่เสียงธรรมชาติเลยบาส
เจอสาวสวยไง
เออมันต้องอย่างนี้ <laughs> นะคะวันนี้ยังไงก็ขอให้คว้าแชมป์เช่นกันนะคะหันไปหันมาสวัสดีค่ะ <laughs> คนนี้บอกได้ว่าไม่สัมภาษณ์ไม่ได้เขาแข่งขันมาแล้วนับประมาณสัก สามสี่สิบ ปีได้เนาะโอ้เกินไปเกินไป <laughs> อ่านะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะวันนี้พี่เก่งมีความพร้อมแค่ไหน
ก็โดยรวมทั้งรถทั้งคนพร้อมครับ
โอ้ทั้งรถทั้งคนพร้อมพร้อมมากเลยฟิตเลยว่างั้น
ครับ
อ่านะคะวันนี้นะคะสำหรับใครที่บอกว่า เอ่ออยากจะแข่งขันกับเราคุณก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาสอบถามได้เลยแล้วคุณก็จะเป็นนักแข่งมืออาชีพอย่างด้านนี้ค่ะไหนๆก็หันมาสบตาแล้วใส่แว่นนี่ไหนๆแล้วความหล่อทะลุแว่นเลยสัมภาษณ์ค่ะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโตกังครับ
โตกลางชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
คุณย่าตั้งให้ครับ
คุณย่าตั้งให้โตกลางแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าน้ำครับ
แปลว่าฮะ
ไม่มีวันที่สิ้นสุด
แสดงว่าน้ำมีเยอะมาก
ทั้งคืนครับผม
เป็นคนมีน้ำเยอะมากใช่ไหม โอ้ แล้ววันนี้ แล้ววันนี้พร้อมแค่ไหน
เต็มที่จะทำให้เต็มที่ครับผม
จะทำให้เต็มที่น้ำอย่าหมดนะพี่ <laughs> สู้ๆนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับนักแข่งนะคะแล้วก็ <laughs> ที่สำคัญหลายๆคนตกใจตกกลับไปว่านะ <laughs> นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าด้านหลังอันนี้นักแข่งมืออาชีพเช่นกันเอ่อไม่ทราบว่าเปียแชร์อยู่หรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน กี่ปีแล้วโหพี่หลายนะอันนี้แข่งมาประมาณตั้งสี่สิบปีได้แล้วเนาะโอ้ปีแรกอันนี้เป็นเฟรชชี่อ้าวพี่วันนี้พร้อมไหม
ก็พร้อมมากครับ
พร้อมมากด้วยนะคะสู้เขาได้ไหมเขาโต๊ะกลางคือน้ำเยอะพี่สู้เขาไหม
โอ้ยสบายครับ
เยอะกว่าเออ <laughs> เออนะคะ โอ้ย อันนี้รุ่นใหม่ อันนี้ในเขาบอกว่าเป็นเฟชชี่ สวัสดีค่ะหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยอายุเท่าไหร่คะลูก
ปีนี้ยี่สิบครับ
โอ้ยเท่าพี่เลยอะให้ซับโยเพื่อนกันเพื่อนกัน เออ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพัดครับ
น้องพัดน้องพัดวันนี้น้องน้องพัดได้รถเบอร์อะไร
หกสิบแปดครับ
หกสิบแปด วันนี้น้องพัดคิดว่าจะสู้เอ่อรุ่นเก่าแบบนี้ได้ไหม
เอาต้องได้อ้าวเต็มที่เลยแล้วกันเอางั้นเออ
น้องก็พูด <laughs> สบายอยู่แล้วพี่ <laughs> อ่านะคะ ขอให้น้องพัดได้แชมป์ด้วยนะ ขอบคุณนะคะนะคะ ไปกันอีกหน่อยดีกว่านะคะระระหว่างรอเวลาเข้าสู่พิธีการเปิดงาน มาด้านนี้กันบ้างดีกว่า พี่คะไหนๆหนูก็มาข้างพี่แล้ว สวัสดีค่ะ ขับรถหมายเลขอะไรจ๊ะ
หมายเลขเก้าสิบสามครับผม
แปดสิบสาม
สิบสาม
เก้าสิบสาม วันนี้
ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Racing Car Thailand นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบห้า ที่เราทำการแข่งขันกันนะครับ สนามนี้ถือเป็นสนามแรกเปิดฤดูกาลแล้วก็เป็นสนามแรกของเออวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยนะฮะสำหรับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะครับ ผมในนามของคณะผู้จัดการแข่งขันนะครับอดิศักดิ์มาซอนะครับบริษัทไฟอีทยูไนเต็ดมอเตอร์สปอร์ตนะครับใครขอกล่าวรายงานนะครับสำหรับการแข่งขันในปีนี้ การแข่งขันในปีนี้มีขึ้นทั้งหมด หก สนามนะครับ สิบสอง race การแข่งขันนะฮะนักแข่งที่ได้รับชัยชนะเนี่ยจะมีถ้วยพระราชทาน ถ้วยประธาน รวมถึงแชมป์ประจำปี รวมถึงรางวัลนะฮะมูลค่ามากกว่า สอง ล้านบาทนะครับในหลาย ๆ รุ่นที่รวมกันนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับผมและคณะผู้จัดนะครับขอขอบคุณนะฮะเหล่าบรรดาผู้ให้การสนับสนุนและค่อยขอกล่าวเปิดตัวผู้สนับสนุนที่ได้ร่วมเดินทางมากับเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังต่อไปนี้นะครับ ท่านแรกครับคุณปฏิภาณอานันต์รัตนสุขจากบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ และท่านที่สองนะครับคุณภูนทรัพย์มิ่งวัฒนบุญนะครับจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับท่านที่สามนะครับคุณกิติรัตน์คัชมหิตจาก Rich White Marketing ครับ ต่อไปนะครับเป็นผู้ร่วมสนับสนุนของเรานะครับคุณพิเชษฐ์ผลสุวรรณนะครับจาก บี อาร์ ซี Clutch นะครับ คุณวรวิทย์ก่อเกียรติอุดมจากนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบคุณชาญชัยกิติประเสริฐนะครับจาก Nexter คุณชัยยศเอี่ยมสมบูรณ์กรจาก Cosmic View และในการแข่งขันวันนี้นะครับเรายังคงได้รับ การดูแลนะครับแล้วก็การสนับสนุนจากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทยโดยตลอดนะครับ chief steward วันนี้นะครับท่านแรกครับคุณสงกรานต์พจน์พงศรตัวแทนจากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทย ท่านที่สองนะครับคุณดำรงฤทธิ์คุ้มบุญมีนะครับตัวแทนจากราชยานยนต์ สตาร์ทอันดับหนึ่งวันนี้นะครับ เรามีทั้งรุ่น สามจุดศูนย์ และก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่จะทำการแข่งขันกันนะครับเป็นการแข่งขันผมว่าวันนี้ต้องตื่นเต้นแน่นอน สามจุดศูนย์ นะครับท่านแรกนะครับที่ทำการสตาร์ทนะฮะหลังจาก qualify ไปเมื่อวันนี้ คุณไซมอนมะปะเขจาก จี ที Resident จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านที่สองหมายเลขสิบหกคุณอลงกรณ์แซ่ตั้งจากเม้งการยาง ท่านที่สามครับคุณประกรณ์ธรรมโชติจากบุญยางชลบุรี ท่านที่สี่คุณสุภกิจพักแก้ววสินนะครับจากบุญยางฉะเชิงเทรา ท่านที่ห้านะครับคุณณัฐพงษ์เหล่าคมจากอัมพันธ์ทรานสปอร์ต บุรีรัมย์ ท่านที่หกครับคุณพงษ์มนตเอี่ยมสมบูรณ์กรนะครับจากคอสมิกวิว ท่านที่เจ็ดนะครับคุณวุฒิพักษ์คงกิติพงศ์จากโต๊ะกังการยาง ท่านที่แปดคุณวรพจน์ศาสตร์พันธ์นะครับจากยอดการยางบางปะกง ท่านที่เก้านะครับคุณทัชกร ทรงสิรินะครับหมายเลขเจ็ดแปดจาก เอ็ม เจ Max นครสวรรค์ครับ ท่านที่สิบนะครับคุณอิทธิพงศ์ลิลิตชัยกุลจาก Lucky Speed นะครับกรุงเทพมหานคร ท่านที่สิบเอ็ดหมายเลขแปดแปดคุณวรจักรมั่งพิมายนะครับจาก เจ เอ็ม Racing โคราช ท่านที่สิบสองคุณศรัทธาบุญคองนะครับจาก Easy Thai นะครับกรุงเทพมหานคร ท่านที่สิบสามคุณพัฒนานัยแซ่เตียวจาก พี พี Automax บ่อวิน ท่านที่สิบสี่คุณชัดชัยปานีชนจาก Sky Race ล้อแม็กจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านต่อมาครับหมายเลขเจ็ดคุณอัตพงศ์เกตพยัคฆ์ จี เค เอ็ม Racing จังหวัดนครปฐม ท่านต่อมานะครับหมายเลขห้าคุณวิชัยอุ่นมากวิชัยล้อแม็กจังหวัดอยุธยา แล้วก็ตามมาด้วยคุณ หมายเลขห้าเก้าเดชาสมพงษ์รุ่งเรืองการยางจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปชมโฆษณาสวยๆสักครู่แล้วกลับมาดูว่า หนึ่งจุดเก้า ใครขับมั่งนะครับ ไปครับ กลับมาอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเป็นเมื่อกี้เราทราบไปแล้ว สามจุดศูนย์ ใครแข่งบ้าง ตอนนี้มาดู หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นการ reverse grid นะครับ เมื่อวานนี้ใครจบอันดับที่ห้านี่เป็นอันดับหนึ่งสตาร์ทวันนี้เลย อันดับหนึ่งครับคุณอุกิตมากสัมพันธ์นะครับ จากฟ้าเจริญยานยนต์นะครับ reverse grid มานะครับมาหา อันดับสองนะครับเป็นคุณสัญญาพลเยี่ยมนะครับจากบุญยางชลบุรี อันดับสามนักแข่งดาราครับแอนดรูโคนินจากโตโยไทยนะครับ อันดับสี่เป็นคุณณัฐพงษ์เหล่าคมนะครับจากอัมพันธ์ทานสปอร์ตนะครับ แล้วก็อันดับห้าเป็นวุฒิพัฒน์คงติพงศ์นะฮะ จากกมลการยางนะครับกลับมาวุฒิพัฒน์ในเมื่อวานเข้าที่หนึ่งนะครับแต่ reverse grid ไปต้องตกไปอยู่ที่ห้าเอาครับมาต่อใน กิจปกตินะครับอันดับหกสตาร์ทวันนี้สรันธรรมาสิริกุลจากทีมไว้ครับ เพราะรักจึงไว้ใจนะครับ มาดูครับทีมต่อไปครับคุณประกรณ์ธรรมโชตินะครับจากบุญยางชลบุรีนะครับประกรณ์ต้องไปเตรียมตัวในรุ่น สามพัน ต่อไปครับคุณชาตรีวงน้อยนะครับจากไว้กาญจนบุรีนะครับ นี่ครับกำนันชาตรีคนดังแห่งเมืองกาญเลยนะครับแล้วก็มาถึงหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ ธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดานะครับจาก บี เอฟ Film นะครับโบสปีดส่งเข้าประกวดนะครับต่อมาครับเป็นหมายเลขหกสิบหกคุณชยพลจันทกิจจากไวส์นะครับ จันทบุรีนะครับคนนี้ต่อไปครับหมายเลขสามสิบแปดคุณวรวิทย์เจริญสันติสุขนะครับจาก เอส ซี ศรีราชาออโตแม็กนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบเจ็ดนะครับคุณวริศอ่อนระยับจากนิโต ที ดี Racing นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคุณไซมอนมะปะเขนะครับ จี ที Resident ตามมาด้วยอีกหนึ่งนักแข่งดารานะครับนิรุตสุจริตจาก บี อาร์ ซี Clutch นะครับเมื่อวานพุชมากไปหน่อยเลยไปอยู่ทาง อ้าวตามมาอีกหนึ่งท่านครับคุณสรายุทธหานก้านะครับจากทีมกัฟนะครับ แล้วก็ ที่เหลือนี่เตรียมขับใน สามพัน ตามที่รายงานไปแล้ว ผมในนามของคณะผู้จัดนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านติดตามสักครู่เดียวนะครับทั้งความมันในรูปแบบของการถ่ายทอดสดทางช่อง News แปด และอีกหนึ่งช่องทางคือทาง live streaming เพจ Racing Car Thailand Channel นะฮะดูซิว่าน้องๆนักแข่ง ที่เป็น สามพัน วันนี้จะขับกันได้ดีขนาดไหนแล้วพักสักครู่หนึ่งก็จะกลับมาเจอกับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ปิดท้าย กับในรุ่นของ Isuzu Super Full Race ซึ่งวันนี้เรามี Isuzu ให้ดูหลายรุ่นมากเลยนะครับขอบคุณพี่น้องท่านครับขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล test one two อ่าสัญญาณมาแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับผมป๊อปชีวิตต้องป๊อปครับอยู่กับน้าหนุนนะครับมารับหน้าที่ต่อตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
นี่บรรยากาศสดๆเลยครับน้าหนุนครับ
ครับผม
นี่ครับหมายเลขเก้านี่ฮะโอ้โหไซมอนครับมะปะเคครับเราเป็นการแบบว่า reverse grid นะแหมมีนู่นนี่นั่นครับใน หนึ่งจุดเก้า กับ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู
ไซมอนมัปปะเคนี่จาก จี ที Resident นะครับบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับ อ่าฮะ grid start ที่หนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่ใช่ใครครับหนึ่งหกนี่ครับ อรงกรแซ่ตังครับหนุ่มเม้งฮะโอ้โหสู้ๆครับเม้ง
พูดถึงพูดถึงลีลาการขี่คนนี้ไม่ธรรมดานะ
กอง ใช่ แฟนคลับเยอะมากนะครับเม้งฮะเม้งการยางนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ครับกลับมานะครับหายไปหลายปีนะครับกับเม้ง
ครับผม และอันดับที่สามนี่แชมป์เก่าในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า ในปีที่แล้วนะค่รับสำหรับปกรณ์ธรรมโชติครับ
ใช อ้นครับบุญยางชลบุรีนะครับแล้วก็ไก่ย่างน้องปูใช่ไหมไก่ย่างน้องปูนะครับ
ครับผม ใช่
นี่ฮะใครอยู่ที่ไหนอย่างไรเชียร์กันเข้ามาครับเชียร์กันเข้ามานะครับ
อีกหนึ่งคันครับคันนี้กฤษตาลำดับที่สี่ครับ
ครับ
หมายเลขห้าสิบหนึ่งครับสุภกิจพระแก้ววสินครับ
นี่ นี่ฮะถ่ายกับผู้บริหารนะฮะจากไว้นะครับแล้วก็ต่อสยามด้วยนะครับนี่ฉัดครับบุญยางชลบุรีนะครับ เวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปอยู่ ที่ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรานะครับ
ครับผม ถัดไปครับรถหมายเลข รถหมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับณัฐพงษ์เหล่าคม
นะฮะเดี๋ยวรอตากล้องนิดหนึ่งฮะนี่ครับนี่ครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับต้องเชียร์เขาครับหล่อจริงๆครับนายคำป้อมครับนี่ณัฐพงษ์เหลาคมนะครับอัมพันธ์ทานสปอร์ตนะครับ
ครับผม
อำนาจดีเซลนะครับโอ้โหนี่ครับต้องเชียร์เลยนะครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับส่งใจให้เขาด้วย นักแข่งอารมณ์ดีผมบอกเลย
ครับผม
นี่ครับไม่ใช่ใครครับ
พง
หมายเลขหกครับ
พงปนดเอี่ยมสมบูรณ์ก่อนครับ
น้องน็อตนะฮะทายาทของ เฮียอู๊ดใช่ไหม
ล้อแม็กคอสมิธ
ใช่ครับนี่ครับน้องน็อตครับมีอาจารย์ขวัญนะฮะอาจารย์ขวัญเป็นผู้ดูแลนะครับ
อ่า ครับ โอ้โหและคนที่เป็นอาจารย์นี่ระดับแชมป์สองปีซ้อนด้วยนะ
ถูกต้องครับเอกชนินนะเอกชนินนะครับ
ครับผม ถัดไปครับกริสตาร์ลำดับที่เจ็ดนะครับ เป็นของรถหมายเลขเก้าสิบแปดครับวุฒิพัฒน์คงกฤติพงศ์ครับนี
นี่ฮะบรรยากาศสดๆนี่ค่รับหมายเลขเก้าสิบแปดครับไม่ใช่ใครครับโต๊ะกังกันยางครับนี่น้องผมเองครับหล่อจริงๆครับ ทำหลายอย่างมากนะครับโอ้โหโต๊ะกลางกันยางนี่มีทั้งรับเหมานะฮะมีทั้งร้านยางนะครับแถวอยู่คลองหลวงใครอยู่คลองหลวงเราไปหาเขาได้นะครับ
ครับ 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 ครับผม ในอีกไม่กี่อึดใจครับท่านผู้ชมทางบ้านจะได้รับชมการแข่งขันในรุ่นของ Isuzu
อ่า
สามจุดศูนย์ แล้วแล้วนี่ครับคันนี้ครับ
หกสิบเก้าครับวรพจน์ศาสตร์พันธ์ครับแม่นี่นักแข่งหน้าใหม่นะฮะยินดีต้อนรับเลยนะครับนี่ สามจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวมาดูครับฝีไม้ลายมือจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
โอ้สำหรับวรพจน์นะครับ ป้ายสามนาทีนะครับแหม
เจ็ดสิบแปด ครับคันนี้ครับทัชกรทรงสิริครับ
อีกคนหนึ่งครับนี่ฮะทัศกรครับ ทัศกรทรงสิรินะครับมาใหม่เลยครับเรียกว่ามือใหม่กันเลยทีเดียวหลายท่านเลยนะรถสวยๆนะครับ เดี๋ยวดูฮะเพราะผมก็ลองดูอันนี้โอ้โหมาแล้วครับขวัญใจฮะหมายเลขสองสี่ครับไม่ใช่ใครฮะพี่น้ำลักกี้สปีดครับอิทธิพงศ์ฤทธิ์ฤทธิ์ชัยกุลครับนี่เป็นหมีฮะเห็นไหมหมีสีชมพูสีก็หวานเลยนะฮะ
ครับผม เขาเรียกว่าเป็นเรื่องฝีไม้ลายมือในการ
โอ้
wrap สติ๊กเกอร์รถนี่เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ Lucky Speed
ระดับหนึ่งฮะอันดับหนึ่งของประเทศแล้วครับพี่น้ำครับ
ครับผม มือระดับต้นๆเลยทีเดียว
นี่ครับเจ เอ็ม ครับ เจ เอ็ม หมายเลขแปดสิบแปดนี่ครับวรจักรมั่งพิมายครับมา มือใหม่หล่อทุกคนเลยฮะ ยินดีต้อนรับนะครับมาดูครับเดี๋ยวดูครับมือใหม่เดี๋ยวอาจจะเก๋านะครับ
ครับ
นะฮะได้คือคนที่มาสมัครทีนี้นะครับมีทางฟาอินนี่ได้พาไปปรับนะครับ จูนนะก็คือหมายว่า ฝึกใหม่ฮะฝึกใหม่
หมายเลขสิบเอ็ดครับสถาบุญคลองครับ
นี่ ครับ
สถาบุตรคลองครับ
อ้าวสุดยอดครับสู้ๆครับ คือนักแข่งทุกคนจะได้รับการอบรมจากพี่ๆครับพี่ๆนะครับพาไปฝึกก่อนนะครับเรียนรู้ลายนะครับเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติครับนหนุนครับ
ครับผม ฮะ ครับผม
แหมสุดยอดฮะ
และถัดไปครับกริสตาร์ลำดับที่สิบสามครับหมายเลขหกสิบแปดครับคันนี้พัฒนดลแซ่เตี่ยว
อ้าวพัฒนนท์แซ่เตียวครับ
แหมหมวกกันน็อกเขาน่ารักน่ารักนะตาหวานเชียว
เราบอกแล้วครับสวยครับชุดหล่อครับทุกคนครับ
ครับ
นี่ฮะครั้งแรกของเมืองไทยนะครับ
ครับผม
สามจุดศูนย์ ครับพลานุภาพพลิกโลกนะฮะ
Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ ครับคันนี้ครับหมายเลขห้าสิบหกครับทัชชัดชัยปราณีชน
นี่ครับพัชชัยปราณีชนโอ้สู้ๆครับผมเอาละครับไปแล้วนะครับพร้อมครับ ป้ายหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องยนต์ครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับอันนี้เดี๋ยว